กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมเทอดชาติชัยพงศ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเชียงรายเขตห้าพรรคเพื่อไทยครับ ต่อกรณีญัตติที่เสนอเข้ามาตรงนี้นะครับ ประเด็นปัญหาสำคัญต้องแก้ที่ต้นเหตุครับ เหตุคืออะไรครับ เหตุคือเด็กขาดภูมิคุ้มกันครับ ภูมิคุ้มกันที่สำคัญ ที่ส่งผลต่ออนาคตของเด็ก เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนี่ต้องสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้น ในครอบครัว ต้องเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเบื้องต้นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย คนรอบข้างต้องให้ความรักความอบอุ่นและดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน เพราะนั้นคนรอบข้างนั้นไม่ใช่เฉพาะเพียงแต่ในครอบครัวเท่านั้นนะครับในชุมชนในสังคมก็สามารถที่จะดูแลช่วยเหลือประคับประคองกันไปได้เยียวยาจิตใจสร้างภูมิคุ้มกันสร้างความรักให้เกิดขึ้นในจิตใจของเด็ก เพราะนั้นจำเป็นหรือยังครับที่เราต้องมีหลักสูตรการอบรมพ่อแม่ผู้ปกครอง เราจะเห็นว่าพ่อแม่พันธุ์ใหม่ขณะนี้นะครับเจริญพันธุ์ในรถในวัยอันรวดเร็วแล้วก็การดูแลบุตรนั้นก็ยังไม่ ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรจึงเกิดปัญหาสังคมขึ้นมากถ้าเรามีหลักสูตรที่จะ เป็นกรอบในการที่ให้เขาได้ศึกษาเรียนรู้ว่าวิธีการช่วยดูแลลูกของตัวเองนั้นเป็นอย่างไร เพราะนั้นการดูแลลูกในครอบครัวนั้นให้เด็กได้อยู่กับพ่อแม่ให้อยู่กับปู่ย่าตายายให้อยู่กับคนรอบข้างเขาก็จะเกิดความอบอุ่นขึ้นในตัวเองครับไม่อยู่กับตัวเองมากนักนะครับไม่อยู่กับความหลอนต่างๆนะครับรวมถึงสถานที่ในสังคมทุกแห่งนะครับทั้งในสถานศึกษาและสังคมที่มียาบ้าเกลื่อนขณะนี้ก็เป็นปัญหาเช่นเดียวกันครับ นอกจากนั้นครับสถาบันที่สองมีบุคคลซึ่งถือว่าเป็นพ่อแม่คนที่สองของเด็กนั่นก็คือสถานศึกษา นั้นในสถานศึกษานั้นความปลอดภัยต้องมาก่อนครับ ความปลอดภัยเป็นเรื่องแรกที่จะต้องดูแลนักเรียนทั้งร่างกายและจิตใจ ความปลอดภัยของเด็กนั้นมีภัยอะไรบ้างที่อาจจะเกิดขึ้นครับภัยแรกก็คือภัยจากความรุนแรงของมนุษย์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นภัยที่เกิดจากการทะเลาะวิวาทการทุบตีการทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันและการละเมิดทางเพศเหล่านี้คือภัยจากความรุนแรงของมนุษย์ทั้งสิ้น ภัยที่สองอาจจะเกิดขึ้นในสถานศึกษาก็คือภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ อุบัติเหตุทั้งเรื่องของอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมต่างๆ ทั้งหมดนี้อาจจะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยขึ้นกับเด็กนะครับภัยที่สามก็คือการละเมิดสิทธิของเด็ก การที่ ไม่ให้เด็กได้ มี ส่วนร่วมในการเรียนรู้ในการ มีปากเสียงในครอบครัวในสถานศึกษาเองก็ดีนั้นนะครับให้เด็กได้พูดได้ระบายได้แสดงออกก็ถือเป็นสิ่งที่ดีรวมถึง ความเหลื่อมล้ำทางสังคมโอกาสทางสังคมที่ไม่เท่ากันนี่ก็เป็นภัยที่เกิดจากการละเมิดสิทธิของเด็กเช่นเดียวกันนะครับภัยที่สี่ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะ unhealthiness ที่อาจจะเกิดจากเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆรวมถึงสื่อ ที่เป็นพิษ สื่อที่เป็นภัยต่อเด็กเกมนะครับทำให้เด็กนั้นอยู่กับตัวเองมากทำให้เด็กนั้นไม่ได้ผ่อนคลายเกิดความกดดันเกิดความเครียดนะครับปัญหาของทั้งเด็กเล็กเด็กโตเด็กใหญ่เกิดขึ้นมากมายเด็กเล็กก็แทงกันตีกันเด็กโตก็มีอาวุธก็ไปยิงคนในห้างสรรพสินค้าต่างๆแล้วนี่คือปัญหาทั้งนั้นนี่คือปลายเหตุครับเพราะฉะนั้นต้นเหตุจึงเป็นเรื่องสำคัญนอกจากนั้นนะครับ ทางสถานศึกษาเองนั้นเรื่องของความปลอดภัยของโรงเรียนต้องมาก่อนแล้วนะครับการทำให้นักเรียนได้มีกิจกรรมทำกิจกรรมในโรงเรียนให้นักเรียนได้แสดงออกให้มากมีกีฬาดนตรีศิลปะนะครับสุนทรียภาพสุรศิสุนทรียศิลป์ต่างๆให้เรียนได้ผ่อนคลายได้ให้เรียนได้แสดงออกให้มากก็เป็นเรื่องที่ดีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนจึงเป็นเรื่องสำคัญในสถานศึกษานะครับต้องมีครูที่เอาใจใส่ดูแลเด็กแต่ครูเดี๋ยวนี้ท่านก็พูดมาเหมือนกันครับเด็กมีปัญหาพูดอะไรก็ไม่ค่อยได้ด่าก็ไม่ได้นะครับตียิ่งแล้วใหญ่นะครับมีผิดระเบียบนะครับถูกวินัยถูกลงโทษนะครับไม่เหมือนครูสมัยโบราณที่กำราบแล้วก็ให้เด็กได้เปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนพฤตินิสัยพฤติกรรมได้ดีแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะครับโลกของสิทธิเสรีภาพในหน้าที่ต่างๆนั่นนี่ก็ต้องปรับตัวเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นในการ ดำเนินการในสถานศึกษาที่ไม่สำเร็จได้นั้นไม่ใช่เพราะว่าไม่มีครู ไม่ใช่เพราะว่า ครูทำไม่ได้แต่เป็นเรื่องของนโยบายที่ไม่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นการให้อำนาจหน้าที่ของครูให้บทบาทของครูในการทำงานจึงเป็นเรื่องสำคัญครับ เราจะไม่เอาเด็กเป็นตัวประกันเราจะไม่เอาครูเป็นตัวประกันแต่เรากำลังหาวิธีทำอย่างไรให้เกิดการแก้ไขที่ถูกทางที่ที่ถูกทางในต้นเหตุจนไปสู่ปลายเหตุ และที่สำคัญที่สุดครับสังคมรอบด้านของนักเรียนของพวกเราทุกคนของเด็กทุกคนเด็กไทยทุกคนสื่อต่างๆที่เสนอความรุนแรงความก้าวร้าวอย่างต่อเนื่องซ้ำๆการพูดจาที่ ไม่มีสัมมาคารวะอะไรต่างๆเหล่านี้รวมถึงสื่อที่ไม่ดีที่นักเรียนสามารถดูได้จาก ใน เครื่องมือการเรียนรู้ใหม่ๆต่างๆนี้จึงเป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้องเสนอสื่อที่สร้างสรรค์ให้กับเด็กนะครับ แล้วสังคมนั้นต้องเป็นมิตรและเป็นสังคมที่ให้โอกาสสร้างโอกาสที่เสมอภาคให้กับนักเรียนนี่จึงเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นในระบบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น ครอบครัวซึ่งเป็นสถาบันแรกของเด็กเป็นสถาบันที่อบอุ่นสถานศึกษาที่มีมาตรฐานในการที่จะทำให้เด็กเกิดความปลอดภัยมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับและสังคมที่เป็นสังคมเสนอแต่สิ่งที่ดีงามและเป็นประโยชน์ต่อมันสมอง และการเรียนรู้ของเด็กจึงเป็นเรื่องสำคัญทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นครับท่านประธานครับสำคัญที่สุดคือเราต้องสร้างกลไกป้องกันเรื่องแรกที่สำคัญที่สุดคือ love ครับความรัก ความรักนั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม ความรักนั้นถ้าทุกคนมีให้กันโลกนี้ก็จะสดใสและงดงามความรักเริ่มจากที่บ้านที่ครอบครัวที่สถานศึกษาและสังคมทุกคนและทุกคนมอบความรักซึ่งกันและกันก็จะทำให้เด็กเกิดความรักในตัวเองเพราะ คนรักเด็กเด็กรักคนนะครับเรื่องที่สองคือ safe ครับความปลอดภัย ต้องเกิดขึ้นในสถานศึกษาและเรื่องสุดท้ายเมื่อได้ love safe แล้วเขาก็จะ happiness มีความสุขที่จะอยู่ในสังคมได้ครับเพราะนั้นการเริ่มต้นนั้นเริ่มต้นที่บ้านเบิกบานที่โรงเรียนสำราญสุขในสังคมสังคมทุกคนต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบและช่วยเหลือกันขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอเชิญคุณจิตติภพวิริยโรจน์ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ กับผมนายจิตติพจน์วิริยโรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยจากจังหวัดศรีสะเกษครับ ท่านประธานครับผมติดตามข่าวที่เกิดขึ้นที่พัฒนาการ ด้วยความกังวลครับ ที่กังวลก็เนื่องจากว่า มันเกิดขึ้นบ่อยครั้งเรื่อยๆ เรื่อยบ่อยขึ้นในประเทศไทยครับ หลังจากที่เรามีเคสที่พารากอนแล้วก็มีเคสที่พัฒนาการอีกนะครับแล้วก็เป็นความรุนแรงที่เกิดจากเยาวชน ซึ่งเป็นกรณี ความรุนแรงที่มีลักษณะพิเศษครับเพราะว่าตามประมวลกฎหมายอาญาของเรานั้นได้มีการแบ่งครับว่า ถ้าเด็กอายุต่ำกว่าสิบปีเป็นกรณีหนึ่ง เด็กอายุ สิบถึงสิบห้า ปีเป็นอีกกรณีหนึ่ง สิบห้าถึงสิบแปด ปีเป็นอีกกรณีหนึ่ง สิบแปดถึงยี่สิบ ก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง ถ้าต่ำกว่าสิบปีเนี่ยนะครับไม่ว่าจะกระทำการใดที่กฎหมายถือว่าเป็นความผิดก็ไม่มีความผิด ต่ำกว่า สิบห้า ปีส่วนมากก็ไม่ต้องรับผิดเช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าถ้า สิบห้าถึงสิบแปด เนี่ยก็อาจจะไม่ต้องรับผิดก็ได้หรือถ้าหากว่าศาลเห็นสมควรลงโทษก็ลดโทษลงกึ่งหนึ่ง ถ้า สิบแปดถึงยี่สิบ ก็ลดโทษให้หนึ่งในสามนะครับซึ่งก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าความผิดของเยาวชนนั้นกฎหมายมีการพิจารณาเป็นกรณีพิเศษนะครับก็เนื่องจากเห็นว่าเยาวชนนั้นยังมี ประสบการณ์ยังมีวุฒิภาวะที่ไม่เพียงพอการกระทำใดๆไปนั้นก็อาจจะไม่มีเจตนาหรือไม่รู้ว่าเป็นการกระทำผิดนะครับกฎหมายจึงมีการพิจารณาและดูแลเป็นพิเศษครับ แต่อย่างไรก็ดีครับ การกระทำผิดของเยาวชนนั้น ไม่เฉพาะในประเทศไทยครับในต่างประเทศไม่ว่าในในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมก็ขออนุญาตให้ข้อมูลกับท่านประธานครับว่า ในช่วงประมาณ ห้าหก ปีที่ผ่านมานะครับแต่เดิมการใช้ปืนอาวุธปืนเนี่ยนะครับยิงกันในโรงเรียนเนี่ยเคยมีปีหนึ่งประมาณ สามร้อย สามร้อย กว่าเคสนะครับ ปัจจุพอถึงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับก็กลายเป็น เจ็ดร้อย กว่า เจ็ดร้อย กว่าเคสนะครับซึ่งมากขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับของประเทศไทยผมเชื่อว่าคงยังไม่เลวร้ายถึงขนาดนั้นแต่อย่างไรก็ดี โลกปัจจุบันเป็นโลกที่เป็นโลกโลกาภิวัตน์สิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นในต่างประเทศก็สามารถนำมาใช้ในประเทศไทยได้อย่างรวดเร็วในขณะเดียวกันวัฒนธรรมที่ ไม่เหมาะสมหรือพฤติการที่ไม่เหมาะสมที่เคยเกิดขึ้นในต่างประเทศ ก็อาจจะเกิดขึ้นในประเทศไทยของเราได้เช่นเดียวกันดังนั้นรัฐบาล จึงไม่ควรนิ่งนอนใจครับ สำหรับกรณีของ เด็กเด็กนักเรียนที่พัฒนาการนะครับผมก็ขออนุญาตแสดงความเสียใจนะครับกับ ผู้เสียชีวิตและญาติของผู้เสียชีวิต และก็ขอให้ทางกระทรวงศึกษาธิการกทม กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ได้พิจารณาเยียวยาผู้เสียหายและได้สอบถามสืบสวนสอบสวนให้ทราบข้อเท็จจริงนะครับว่า อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เกิดการ แทงกันตายที่พัฒนาการเพราะการที่เรารู้ถึงสาเหตุของปัญหาจะทำให้เราสามารถป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ดียิ่งขึ้นครับก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พิจารณาดำเนินการเป็นการด่วนครับเพราะเราก็คงไม่อยากเห็นประเทศของเรา มีเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นอีกนะครับอยากให้เหตุการณ์ที่พัฒนาการเป็นเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายที่เกิดขึ้น ในประเทศของเราครับ ท่านประธานครับ ในเบื้องต้นผมก็ขออนุญาตให้ข้อคิดเห็นครับว่าในเรื่องของการแก้ไขปัญหา ความรุนแรงในโรงเรียนหรือนอกโรงเรียนก็ดีของเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับในเบื้องต้นเราอาจจะต้องพิจารณาถึงมาตรการในการตรวจสอบอาวุธที่จะนำเข้าไป ในโรงเรียนครับ เหตุการณ์ที่พารากอนก็เป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าแม้เราจะมีเครื่องตรวจจับโลหะหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ก็ยังสามารถนำวัตถุที่สามารถนำไปทำอาวุธเข้าไปในห้างสรรพสินค้าได้ ในโรงเรียนก็อาจจะต้องเริ่มมีมาตรการป้องกันในส่วนนี้เช่นเดียวกันเพราะการที่ สามารถป้องกันไม่ให้อาวุธเข้าไปในโรงเรียนได้ก็จะลดความรุนแรงของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ครับ ส่วนประเด็นที่สองครับท่านประธานครับนอกจากเราจะต้องป้องกันไม่ให้มีการนำอาวุธเข้าไปในโรงเรียนแล้วอีกมาตรการหนึ่งที่ผมคิดว่าเราควรจะดำเนินการนะครับก็คือการฝึกอบรมให้พนักงานรักษาความปลอดภัยครูบาอาจารย์ก็ดี นักเรียนก็ดีนะครับได้มีความ มีประสบการณ์หรือมีความรู้ว่าถ้าหากเกิดเหตุการณ์ในทำนองเดียวกันจะต้องดำเนินการอย่างไรทางรปภ.จะต้องทำอย่างไรทางครูจะต้องทำอย่างไรหรือเพื่อนนักเรียนด้วยกันถ้าเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับอย่างเช่นเหตุการณ์ที่พัฒนาการเนี่ยเมื่อมีการแทงแล้วเนี่ย ถ้าหากว่าเพื่อนนักเรียนครูหรือรปภ.ดำเนินการอย่างทันท่วงที เราก็อาจจะสามารถป้องกันการสูญเสีย คือบาดอาจจะบาดเจ็บแต่อาจจะไม่สูญเสียรุนแรงก็อาจจะเป็นได้ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ทาง กระทรวงศึกษาธิการน่าจะได้พิจารณาให้มีมาตรการ ให้ มีการป้องกันเหตุการณ์ทำนองนี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีกในทำนองเดียวกันกับการป้องกันการเกิดอัคคีภัยที่เราได้มีการฝึกซ้อมกันอยู่เป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ความรุนแรงในโรงเรียนก็สมควรที่ทางโรงเรียนจะได้มีการจัดโปรแกรมหรือมาตรการ ที่จะซักซ้อมให้เกิดความเข้าใจในการป้องกันปัญหานี้เช่นเดียวกันครับท่านประธานครับ อีกประเด็นปัญหาหนึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดความรุนแรง ในทำนองนี้เกิดขึ้นนะครับก็คือเรื่องของ ยาเสพติดนะครับ ยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดอ่อนๆหรือรุนแรงก็ตามไม่ว่าจะเป็น สุรากัญชาใบกระท่อมหรือยาบ้ายาม้าหรือ วัสดุกล่อมประสาทใดๆก็แล้วแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นประการหนึ่งที่ทำให้ เยาวชนของเราไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์หรือไม่สามารถที่จะควบคุมพฤติการของตนเองได้ ถ้าหากได้มีการป้องกัน ในส่วนนี้อย่างจริงจังก็จะช่วยลดปัญหาในเรื่องนี้ได้อย่างมีนัยสำคัญครับ อีกประเด็นหนึ่งครับท่านประธานครับเป็นเรื่องของการฝึก อี คิว หรือฝึกในเรื่องของ มาตรการทางอารมณ์ครับทำยังไงจะทำให้เด็กนักเรียนของเรามีจิตสำนึกที่ ไม่แก้ปัญหาด้วยความรุนแรงทำอย่างไรให้เด็กนักเรียนของเราแม้ว่าจะมีการเสพ สื่อมีการเสพภาพยนตร์หรือมีการเล่นเกมเห็นความรุนแรงในเกมหรือในภาพยนตร์แล้วแต่ก็ยังสามารถที่จะตระหนักรู้ได้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ใช่ความจริงเป็นแต่สิ่งที่เสมือนจริง เอาไว้สำหรับเล่นสนุกๆเท่านั้นในชีวิตความเป็นจริง สิ่งต่างๆเหล่านั้นทำไม่ได้สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถ้าหากได้มีการฝึกอบรมให้นักเรียนได้มีความรู้ความเข้าใจมีจิตสำนึกที่ดีมี อี คิว ที่ดีผมเชื่อว่าจะช่วยป้องกันปัญหาในเรื่องนี้ได้อีกทางหนึ่งครับ นอกจากนี้ครับท่านประธานประเด็นอีกปัญหาหนึ่งซึ่งผมก็มีส่วน รับรู้ใกล้ชิดพอสมควรนะครับก็คือเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้น รอบๆมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะครับในกลางเมืองกรุงเทพ ซึ่งก็จะมีเด็กนักเรียนนะครับจากหลายสถาบันนะครับต้องเดินมาขึ้นรถเมล์หรือขึ้นรถไฟฟ้านะครับตอนกลางคืนแต่ก็ปรากฏว่าถนนหนทางเหล่านั้นค่อนข้างจะมืดครับท่านประธาน พอมันเกิดความมืดเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็จะทำให้มีมิจฉาชีพนะครับฉวยโอกาสเอามีดมาจี้เด็กนักเรียนหรือ ทำร้ายนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นครับถ้าหากว่า รอบๆบริเวณสยามสแควร์หรือจุฬาเนี่ยนะครับ บริเวณต่างๆที่นักเรียนต้องเดินผ่านถ้าจะได้มีการถ้าทางกทมจะได้มีการ ติดไฟให้เกิดความชัดเจนนะครับมีกล้องวงจรปิด ที่เป็นกล้องวงจรปิดที่ไม่ใช่ดัมมี่สามารถใช้การได้จริงๆเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าก็คงจะช่วยลดการ ลดความรุนแรงที่เกิดขึ้นรอบๆสถาบันการศึกษาได้อีกทางหนึ่งนะครับก็ขออนุญาตฝากเป็นข้อคิดเห็นในเบื้องต้นก่อนซึ่งผมคิดว่ารัฐบาลก็คงจะมีมาตรการแก้ไขในเรื่องนี้ ต่อไปในโอกาสต่อไป
ท่านประธานที่เคารพ กระผมอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย ต่อความเห็น ในญัตติด่วนด้วยวาจา เรื่อง ขอให้สภาผู้แทนราษฎร ได้เสนอแนะแนวทางในการแก้ไขปัญหา การใช้ความรุนแรง ในโรงเรียน อย่างเป็นรูปธรรม ผมขอ ไฮไลท์ขีดเส้นใต้และกาดอกจันคำว่า อย่างเป็นรูปธรรม ท่านประธานที่เคารพครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความเสียใจ กับผู้เสียชีวิต ครอบครัวผู้สูญเสียใจจริง ผมอยากจะกล่าวคำว่า ขอให้เหตุการณ์การใช้ความรุนแรงในโรงเรียนครั้งนี้ เป็นครั้งสุดท้าย แต่ก็ดูว่าคำขอนั้นอาจจะมากเกินไป ก็ขอในระดับแรกเบื้องต้น ขอให้หลังการอภิปราย ของพวกเรา ในสภาผู้แทนราษฎรครั้งนี้ จะเป็นหมุดหมายเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะทำให้การใช้ความรุนแรงในโรงเรียนนั้น ลดน้อยลง อย่างมีนัยสำคัญ ท่านประธานครับ หัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ วันนี้เราไม่รู้เลยครับว่า หลังจากที่เรา ส่งลูกไปโรงเรียน ส่งลูกขึ้นรถตู้ สายสายบ่ายๆ ทางโรงเรียนจะโทรมาบอกเมื่อไหร่ว่า ลืมเอาลูก ลงจากรถตู้ ลูกไปเรียนพละศึกษา แต่งกายด้วยชุดเครื่องแบบพละศึกษา เราไม่รู้เลยว่าชั่วโมงเรียนพละศึกษานั้น เสาโกจะล้มทับเด็กนักเรียนเมื่อไหร่ เสาบาส จะล้มลงมาทับลูกเสียชีวิตเมื่อไหร่ นี่คือปัญหา ความปลอดภัย ในโรงเรียน และการใช้ความรุนแรงในโรงเรียนวันนี้ มันไม่ใช่แค่ปัญหาเด็กตีกันครับท่านประธานครับ เด็กตีกันมันฟังดู ไม่รุนแรงครับ แต่วันนี้ปัญหา มันพัฒนารุนแรง จากเด็กตีกันกลายไปเป็น เด็กฆ่ากันครับท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าแก้ปัญหาเด็กตีกันก็จะ แก้แบบหนึ่ง แต่ถ้าเราคิดว่าวันนี้ปัญหามันรุนแรง ยกระดับอย่างมีนัยสำคัญถึงขั้นกลายไปเป็นปัญหาเด็กนักเรียนฆ่ากัน มันต้องแก้แบบยกให้เป็นวาระแห่งชาติ ท่านประธานครับ ผมจะไม่ฉายหนังเก่า เล่าเรื่องเดิม แต่ผมอยากจะเสนอแนะแนวทางและมาตรการ ในการแก้ไขปัญหาและป้องกัน ไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำ อย่างเป็นรูปธรรม ห้าประการด้วยกัน ประการที่หนึ่ง ผมเรียกว่าการซักซ้อม แผนเผชิญเหตุ ท่านสมาชิกหลายท่านครับไปดูงานการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ ไฟไหม้ อาคารถล่ม โรงแรมทรุด แผ่นดินไหว มีแผนปฏิบัติการหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอย่างไรบ้าง เราไปประเทศญี่ปุ่นครับ เขามีแผนอพยพแผนเผชิญเหตุ หากเกิดกรณีแผ่นดินไหว เขาจะเตรียมถุงยังชีพ แขวนไว้ในจุดที่หยิบฉวยได้สะดวกครับ และในถุงยังชีพนั้นประกอบไปด้วยอาหารแห้ง สิ่งของดำรงชีพที่สามารถอยู่ได้อย่างน้อยสองสัปดาห์หรือสิบสี่วัน ไอ้อย่างนั้น เขาซ้อมหนักกว่าเราครับเพราะ มีความเป็นความตาย ความอยู่รอดของชีวิตเป็นเดิมพัน หันกลับมาบ้านเราครับในโรงเรียนของเราเราซ้อมอะไรบ้าง เราต้องซ้อมแผนเผชิญเหตุครับ ท่านประธานที่เคารพครับเมื่อครั้งเหตุกราดยิงสยามพารากอน ผมเคยอภิปราย แผนเผชิญเหตุที่เรียกว่าแผน หนีซ่อนสู้ หนีซ่อนสู้เป็นอย่างไรครับเมื่อเกิดเหตุครับต้องเอาตัวเองให้รอดโดยหนีไปก่อนครับ พอหนีเสร็จก็เอาตัวเองไปซ่อนไว้ในที่ปลอดภัย และ step ที่สามสู้คือหาวิธีการจะสู้เพื่อเอาตัวรอดและดูแลคนอื่นได้อย่างไรนั่นหนีซ่อนสู้ แต่การซักซ้อมเรื่องการใช้ความรุนแรงการก่อเหตุในโรงเรียน ผมอยากจะใช้อีกหนึ่งแผนครับไม่ใช้หนีซ่อนสู้ ผมใช้ช่วยกันแยก ช่วยกันแยก ทำอย่างไรครับ อย่างแรกครับ ต้องช่วยผู้ได้รับบาดเจ็บ ต้องช่วยผู้ถูกทำร้าย และกันต้องกันผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ออกนอกพื้นที่เกิดเหตุ ด้วยความเคารพครับท่านประธานครับผมไม่อยากจะฉายสถานการณ์ อันเป็นการใช้ความรุนแรง แต่ยกตัวอย่างว่ามีรายงานข่าวครับท่านประธานว่า หลังเกิดเหตุที่พัฒนาการ มือมีดผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ ยังตามไปดู ความเป็นความตายของเหยื่อมีด และก็มองเพื่อนเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตา แล้วเด็กนักเรียนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องครับ จะด้วยความหนีจากสถานที่เกิดเหตุการณ์ด้วยความรุนแรง จะด้วยภาวะไทยมุง เฮลโลสารพากรูกันเข้าไปไม่รู้ใครได้รับบาดเจ็บไม่รู้ใครเป็นผู้ก่อเหตุ ดังนั้นอันดับที่หนึ่งครับต้องช่วย ผู้ได้รับบาดเจ็บ สองครับต้องกันผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ออกจากพื้นที่เกิดเหตุ และสามครับ แยก แยกนี่สำคัญครับ แยกข้อมูลข่าวสาร และพอกันทีครับประเภทที่เรียกว่าพอเกิดเหตุปั๊บ ทางโรงเรียน จะปิดข่าว จะโทรไปบอกผู้ปกครองในลักษณะบอกให้น้อยที่สุด และก็กำชับกำชากันว่า อย่าให้ข้อมูลนี้ หลุดรั่วหลุดรอดออกไปเพราะจะนำมาซึ่งความเสียหายชื่อเสียงของโรงเรียน เราจะรู้ตอนไหนครับ เราจะรู้ก็ต่อเมื่อว่ามีลายหลุดจากโรงเรียน มีลายหลุดจากผู้ปกครอง ดังนั้นเราต้องแยกข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น อย่างชัดเจน และคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพ ของผู้ก่อเหตุผู้ได้รับผลกระทบ ไปในคราวเดียวกัน ดังนั้น จากดาดยิงหนีซ่อนสู้ครับผมเสนอโมเดลช่วยกันแยกในเหตุการณ์ใช้ความรุนแรงในโรงเรียน ประการที่สองครับท่านประธานครับ ผมอยากจะเสนอเปลี่ยนครูแนะแนว เป็นครูแนะนำครับ เปลี่ยนครูแนะแนวเป็นครูแนะนำแล้วก็เปลี่ยนครูประจำชั้น เป็นครูที่ดูแลนักเรียนดุจพ่อแม่ผู้ปกครองดุจญาติมิตร โดยการทำงานร่วมกับ กรมสุขภาพจิต กระทรวงสาธารณสุข มีรายงานข่าวนะครับว่าการก่อเหตุครั้งนี้มีส่วนเกี่ยวข้อง ว่าเป็นเด็กพิเศษหรือไม่อย่างไรเราคงไม่ไปถึงตรงนั้นแหละครับก็ต้องพิทักษ์สิทธิ์ของเด็ก ผู้ได้รับผลกระทบ แต่ผมกราบเรียนว่า นอกเหนือจากพ่อแม่ผู้ปกครอง ที่ดูแลลูกๆที่บ้านแล้ว คุณครูประจำชั้น ครูที่ดูแลใกล้ชิดเด็กนั้น จะต้องเฝ้าระวังและต้องเห็นสัญญาณ การที่จะเกิดเหตุได้ในอนาคต ประการที่สามครับ ผมขอเสนอให้มีการต่อต้าน การบูลลี่ทุกรูปแบบ สมัยผมเป็นเด็กเนี่ยนะครับบางทีเราก็หาเหตุผลไม่ได้ว่าการไปล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันมันเป็นความสนุกสนานตรงไหน หรือการไปล้อเพศสภาพรูปร่างผิวพรรณสันฐานของเพื่อน ไอ้แบบนี้ต้องห้ามครับ เพราะว่าการบูลลี่ในโรงเรียนนั้น ไม่ได้มีเฉพาะนักเรียนบูลลี่นักเรียนครับ มีนักเรียนบูลลี่ครูครูบูลลี่นักเรียน ครูบูลลี่ครู เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับ ต้อง หมดไปและต้องไม่เกิดขึ้น ผมก็เป็นผู้หนึ่งครับ ที่เห็นว่าการมีอารมณ์ขันในการใช้ชีวิตนั้นทำให้ชีวิตของเราผ่อนคลายและยืนยาวได้ แต่วิธีการในการสร้างอารมณ์ขันมีมากมายล้านแปดวิธีครับไม่จำเป็นต้องสร้างอารมณ์ขันบนความเจ็บปวดความทุกข์ร้อนของผู้ถูกกระทำหรือถูกบูลลี่ ประการที่สี่ครับ ผมอยากจะเสนอเป็นมอตโต้ว่า ถึงเวลาที่เราจะล้อมรักเป็นรั้ว ล้อมครอบครัวด้วยความรัก พ่อแม่ผู้ปกครองในอดีตครับ สมัยเรียนเคยมีหนังสือพ่อแม่รังแกฉัน วันนี้ผมเสนอครับพอกันทีครับเวลาเกิดเหตุแล้วบอกว่า เป็นเรื่องของเด็ก เด็กมันหยอกกัน เด็กมันเล่นกัน เพราะถ้าเรามีสมมติฐานแบบนี้มีทัศนคติแบบนี้ ก็เท่ากับว่าเรากำลังจะทำให้ทุกคนนั้นยอมรับการใช้ความรุนแรงว่าเป็นส่วนหนึ่งของการหยอกล้อการอำกันเล่นหรือการใช้ความรุนแรงเป็นสิ่งที่ควรจะยอมรับได้ วันนี้ไม่ควรจะมีครับเด็กหยอกกัน พลั้งพลาดเสียชีวิต ต้องเลิกครับ ประการที่ห้าครับ มีการเสนอแนะและถกแถลงกันในหลายเวที ว่าถึงเวลาที่เราจะลดอายุ การดำเนินคดีของเด็กที่เป็นอาชญากรเด็ก หรือผู้กระทำความผิดในวัยเยาว์ เพราะถ้าเราลดเนี่ยนะครับ เราจะลดไปเรื่อยครับที่สุดลดเหลือหนึ่งปีหรือหกเดือนอายุผู้ก่อเหตุก็ไม่ช่วยครับ แต่แนวทางในการลดอายุนั้นเป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แนวทางที่เราจะแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนเราต้องช่วยกันครับในการเร่งสร้างวัฒนธรรม ของครอบครัว เร่งสร้างวัฒนธรรมของประเทศไทย และไม่ยอมรับการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบ ท่านประธานครับ เราเคยได้ยินโครงการโรงเรียนสีขาว โรงเรียนสีขาวคือโรงเรียนที่ปลอดยาเสพติดทุกประเภท เราเคยได้เห็นโรงเรียนสีเขียวครับ คือโรงเรียนรักสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการปลูกต้นไม้ แต่เราไม่ค่อยได้ยินหรือได้ยินน้อยมาก กับโรงเรียนริบบิ้นสีขาว ริบบิ้นสีขาวคืออะไรครับริบบิ้นสีขาวคือการยุติการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบในโรงเรียน และผมไม่ขอให้เรา ทำแค่การเปลี่ยนสีรั้วโรงเรียนด้วยวิธีการทาสีครับ เพราะทาสีแล้วจะเป็นสีขาวสีเขียวมันก็ลอกไป แต่เราควรจะติดริบบิ้นสีขาว ในหัวใจคนไทย ทุกคน และร่วมกันประกาศให้เป็นวาระแห่งชาติ ที่จะปฏิเสธการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการใช้ความรุนแรงในครอบครัว และโรงเรียนต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัยขอบพระคุณครับ
ครับก็เป็นนั้นว่า <coughs> ยุติการอภิปราย